คุณพี่นินกำลังจะลบรูปกับวิดีโอใช่ไหมแล้วไปเจอวิดีโอเก่าๆที่ไม่ได้โพสต์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นี่เอาฟิตไปรับพี่ฮันตอนพี่ฮันมาไทยครั้งที่สองนี่นะคะฝรั่งน้อยซื้อของขวัญวันรับปริญญาให้เป็น Apple Watch ให้บ่ใส่จักเทียลงเครื่องมาตีไหนไม่รู้คุณพี่จำไม่ได้แล้วหิวข้าวว่าซั่นอยากกินข้าวเหนียวคิดฮอดข้าวเหนียวหลายโอ้ยเนาะแล้วข้างล่างที่สนามบินสุวรรณภูมิอ่ะเขาจะมีศูนย์อาหารใช่ไหมคุณพี่แล้วเขาปิดเบิดแล้วมันเด้อเออนี่เอาพักบ่ทันวาร์ปมาที่โรงแรมที่ชุมแพเลยนะคะคุณพี่คืนแรกนะพักที่ชุมแพเลยข้าวเช้าคืออะไรคะคุณพี่อาหารไทยค่ะลาบนะคะสุกี้แห้งแล้วก็ผัดซีอิ๊วนะคะโอ้ยฝรั่งหน่อย happy หลายแต่เราก็ไม่ลืมมากิน breakfast ที่โรงแรมนะคะคุณพี่นะคะเออใส่สิทธิ์ให้คุ้มด้วยเนี่ย breakfast ฟรีเนาะกินข้าวเสร็จทำอะไรคะว่ายน้ำสิคะฮ้อนคืออย่างนี้เนาะบ้านเขาก็ได้คุณพี่นินชอบโรงแรมนี้มากเลยเดอะชีวินอยู่ในชุมแพเข้ามาในโรงแรมเหมือนเปลี่ยนเป็นอีกโลกนึงเลยอะแบบเอ้ยสวยอะสงบมากเหมือนได้สระว่ายน้ำส่วนตัวเลยคุณพี่แขกเขาก็ไม่ได้ลงมาว่ายน้ำมากขนาดนั้นส่วนมากเขาจะมาสัมมนาประชุมนะโรงแรมนี้หรือเปล่าวะแล้วเขามีคาเฟ่ในโรงแรมเขาด้วยเด็กคุณพี่ก็ถ้าอยากดื่มกาแฟดื่มชาเขียวเงี้ยมัทฉะเนาะก็ลงไปซื้อเอ้ยละแมนเลิศไหลเนาะมากๆคุณพี่ดูความร่มรื่นนะคะใครอยากมาแวะเออมาเด้อก่อนนินจะไปรับปริญญาที่ขอนแก่นใช่ไหมเออมันต้องไปนอนค้างคืนที่นั่นหลายคืนก็เลยแวะมาพักที่ชุมแพก่อนมาแบบเออมาเยี่ยมย่ามาเยี่ยมพี่สาวเงี้ยนี่นะคะ คนลงไปเอากับข้าวให้ทุกวันพี่อันมาไทยครั้งนี้มาประมาณหนึ่งเดือนคุณพี่ไม่หนึ่งเดือนเต็มๆหรอกประมาณยี่สิบเก้าวันหรือเปล่าวะเออก็นับเป็นหนึ่งเดือนนั่นแหละมาอยู่เที่ยวกินเต็มอิ่มมากนี่พาไปคีบตุ๊กตายูโรตัสชุมแพลืมบอกนะคะคุณพี่คลิปยาวมากเพราะว่าเอาวิดีโอทั้งหมดที่จะลบมาลงในนี้หมดแล้วอันนี้แค่ อี พี หนึ่งนะคะคุณพี่ยังมีวิดีโอที่รับปริญญายังมีวิดีโอที่เที่ยวภูเก็ตเที่ยวอ่าพีพีอีกโอ้ยเยอะแยะนี่นะคะ favorite อีกอย่างหนึ่งพี่อันก็คือข้าวจี่นะคะ signature ประเทศชุมแพนะคะข้าวจี่กับคอหมูย่างมากลายแล้วนินต้องตื่นมาสั่งข้าวเช้าให้แกก่อนลงไปกินแบบข้าวเช้าที่โรงแรมเด็กคุณพี่เพราะว่าอยู่โรงแรมเขาก็จะมีแบบ American breakfast เนาะแบบพวกไข่พวกขนมปังงี้อ่ะเราบอกว่าอยากกินข้าวเหนียวว่าซั่นดูอาการคน happy นะคะคุณพี่เออเอาไปพาเลาะพี่อันกับนินตัวเล็กมากมาก่อนเดี๋ยวนี้พากันเออตัวใหญ่ขึ้นมากๆเลยอ่ะแวะกินหมูกระทะอีกมานี่โอ้ยคนเรามันก็ต้องมีเติบโตกันขึ้นเรื่อยๆบ้างแหละเนาะคุณพี่สองปีผ่านมาแล้วนี่เออหมูกระทะพี่ฮันก็ชอบนะคะไอ้เรามักเนื้อปิ้งๆย่างๆใหม่ๆอยู่แล้วนะคุณพี่กินน้ำจิ้มเก้งพร้อมนี่เห็นไหมซื้อลอตเตอรี่อีกปะเนี่ยเอาฝรั่งแนวใดเนาะเห็นย่างๆมาขายซื้อเบิดยังวะนี่เช้าวันถัดมาหมูปิ้งอีกแล้วข้าวจี่เห็นไหมขาดบ่ได้กินชั่วมือยังวะเติมพลังก่อนย้ายโรงแรมนะคะคุณพี่เราจะไปพักที่ขอนแก่นกันแล้วบัดนี้นะเบิ้งขนของดูกระเป๋าจากว่ากระเป๋าโอ้ยปัญญายบ้านเนาะพี่อันเข็นเองเลยนะคะเอ้ยหรือว่าเขาเอิ่นพนักงานโรงแรมมาซอยเขาได้อยู่วะแต่เออไอ้เราบอกว่าไม่เป็นไรเข็นไปเองเลยบ่หนักว่าซั่นโอ้ยเบิ่งอีหยังแน่นะมาแล้วมาพักที่พูแมนประมาณกี่คืนหกเจ็ดคืนเหรอวะคุณพี่โรงแรมเขาดีมากโอ้ยอยากกลับไปพักพูแมนอีกเด้ พี่อันจองห้องมาใช่ไหมแล้วแกไปถามเคาน์เตอร์ว่าอัปเกรดห้องได้ไหมอ้ายแล้วบอกว่าอยากให้นินน่ะมีห้องใหญ่ๆในการแต่งหน้าว่าซั่นแกก็อยากนอนเต็มอิ่มนั่นแหละคุณพี่ก็คือนินน่ะเอาช่างมาแต่งหน้าที่โรงแรมเลยเด้แล้วห้องใหญ่มันจะมีสองห้องใช่ไหมคะคุณพี่มันมีห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นต่างหากไง ตอนช่างมาแต่งหน้าเออแกก็ไม่ได้เข้าไปลุ่มล่ามในห้องนอนเนาะพี่ฮันก็นอนจนว่าตีสี่ตีห้าส่วนนินก็ตื่นมาตั้งแต่ตีสามแต่ว่าจำไม่ได้แล้วเออก็นั่งแต่งในห้องนั่งเล่นเนาะอุ้ยเนี่ยคุณพี่ดูวิวจากห้องนอนชอบอะแล้วตอนช่างมาแต่งหน้านินนะไม่ได้มาคนเดียวนะคุณพี่เข้ามาสองคนสามคนเนี่ยเออเขาก็มีคุยกันเจาะแจ๊ะเสียงดังบ้างเขาทำทั้งหน้าทั้งผมเนาะนี่เขาเลิศมากเขามีห้องน้ำในห้องรับแขกด้วยนะคุณพี่โต๊ะนี่แหละนินนั่งแต่งหน้านะแต่นินก็เมาส์ฉ่ำเลยเด้กับช่างแต่งหน้าทำผมนะแกทำดีมากคุณพี่โอ้ยอยากจ้างเขาอีกเด้นี่เป็นวิวจากห้องนั่งเล่นนะคะ คุณพี่สวยมากเหมือนกันโอ้ยเห็นไกลสุดลูกหูลูกตาเลยขอบคุณพี่อันที่คิดแทนนินทุกอย่างนะคะ ซื้อความสะดวกสบายให้นินเนาะเออไอ้เราไม่อยากให้ออกตื่นไปแต่งหน้ารถติดตั้งแต่ตีสามตีสี่แกบอกว่าถ้านินไปคนเดียวก็อันตราย ถ้าแกไปแกก็สิบ่มีหม่องอยู่หม่องนั่งทานนะแม่เราก็เลยนอนถ่ายอยู่ห้องแล้วก็เอิ้นช่างมาแต่งหน้าอยู่ห้องเลยว่าซั่นเออนี่นะคะ ใช้เงินแก้ปัญหาจบนะคะ ทุกคนสะดวกสบาย นี่ห้องก็เป็นตาอยู่เตียงก็นุ่มสบายนะคะ คุณพี่มากแฮงนี่ตู้เสื้อผ้าใหญ่ใส่เสื้อผ้าได้บักหลายเด้คุณพี่แล้วอันนี้จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งในห้องนอนนะคะ คุณพี่มีอ่างอาบน้ำด้วยพี่อันหอบก้อนสบู่อันนั้นที่ตีฟองนะแม่มาให้จากอเมริกาพอดีคุณพี่นิ้นกลับมาจากซ้อมรับปริญญานี่ก็แช่น้ำเลย ถ้าไม่อยากอาบอ่างนะคะ ก็มีฝักบัวเนี่ยคุณพี่เขามีแชมพูมี conditioner มีครีมอาบน้ำให้ครบพร้อมเรียบร้อยแปรงสีฟันยาสีฟันหวีมีดโกนอะไรก็มีให้เลิศไหมล่ะนี่นะคะ แช่หน้ากระจกนิดหน่อย ก่อนจะออกไปช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลเพราะว่าพี่ฮันนะแกอยากได้รองเท้าแตะไงคุณพี่แกไม่ได้เอารองเท้าแตะมาด้วยเนาะนี่นะคะ นินเช็คทุกซอกทุกมุมนะคะเขามีตู้เย็นน้อยๆให้ด้วยเด็กคุณพี่แล้วก็มีเครื่องดื่มในนั้นอุ้ยตาหักแหงนะคะ คุณพี่หิวก็กินได้ทุกอย่างคุณพี่แต่ก็นั่นแหละจ่ายเหมือนเดิมเนาะไปไปหาเลาะกินข้าวซื้อของกันเถอะคุณพี่พี่ฮันลองย่างเบิ่งก่อนว่าสันคู่นี้ใส่สบายบอกอุ้ยใส่สบายเอาคู่นี้แล้วว่าสันเออจะแม่นง่ายเนาะอันนี้ก็ของชอบของแกอีกอย่างหนึ่งเลยเด็กคุณพี่มากินชาไข่มุกลายนินก็ชอบชาไข่มุกน่าซื้อคนละแก้วทุกเทื่อเลยบ้านเรามันร้อนเนาะคุณพี่ได้กินอีหยังเย็นๆก็มีแฮงแต่พี่ฮันบอกขอนั่งตุกๆได้ไหมว่าสันฮ้อนปันใดก็อยากนั่งตุกๆเนาะคือบ่นั่งแท็กซี่แกชอบมากตุกๆอ่ะคุณพี่จักว่าเป็นอีหยังน่าฮักว่าสันเออนี่มาถึงโรงแรมเดินแบบให้เมียดูแล้วเออเอาโพสโพสเออรอ
พอกลับมาดูวิดีโอแล้วพี่หานกับนินก็ดูเด็กอยู่เด็กคุณพี่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มเฒ่าขึ้นติว่าเออเฒ่าลงติว่าเออก็หล่อเหมือนเดิมละคุณพี่ไม่ชมสามีจะให้ไปชมใครเนาะแต่บางทีกับเหมือนเด็กน้อยอยู่ในร่างผู้ใหญ่นั่นแหละเบิ่งเฮ็ดคุณพี่ดูนินลองใส่รองเท้าพี่ฮันโอ้ยจะมันคูเอฟแล้วพรุ่งนี้ต้องไปถ่ายรูปนอกรอบกับพี่ฮันแล้วพี่ฮันได้รีดกระโปรงกับเสื้อให้เด้เบิ่งอ้ายแล้วบริการเมียเต็มที่เลิศปะละ อี พี หนึ่งจบไปเพียงเท่านี้นะคะ คุณพี่ติดตาม อี พี สอง